ตอนมากระพือครับ ช่วงรอบเดินเบากระพือ ไม่มีแรงเหยียบอืดๆครับเร่งอืดๆครับเร่งรถไม่ค่อยมีแรง
ครับ ครับ ตอนนี้หลังจากที่เราแก้ไขแล้วเป็นไงครับ
มา smooth ดีครับเรียบเรียบขึ้นครับ กดตามคันเร่งมา
อาการสะดุดอะไรมีอยู่ไหมครับ
อัตราเร่งดีขึ้นครับ สะดุดไม่มีแล้วครับ เงียบเงียบหายไป
โอเคตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะ
ครับผม
ครับคันนี้ก็มาจากลำปางนะครับลูกค้าบอก ยังไงครับถูกใจไหมครับลูกค้า
ถูกใจมากเลยครับ
ถูกใจมากเลยอ่ะโอ
ครับผม
ครับโตโยต้าอัลติส CNG นะครับอันนี้ลูกค้าบอกว่า เข้าแก๊สแล้วเครื่องสะดุด เอาเข้าแล้วนะครับ โอ้สั่นเลยครับสั่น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 ไปหมดเลย โอเคโอเคเดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่อกันนิดนึงโอ้เครื่องสั่นเยอะเลย รุนแรงเลยครับเนี่ย ปักปักปักไปหมดเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราล้างหัวฉีดกันครับ ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเรามาล้างหัวฉีดของ โตโยต้าอัลติส CNG นะครับ อันนี้ลูกค้าบอกไมล์300,000 กว่านะครับจอดมัน นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มล้างกันแล้วนะครับ ที่สกปรกมากๆก็หัวนี้นะครับ หัวนี้นะดำมากนะเดี๋ยวเราจะล้างกัน2น้ำนะครับโอ้โห ยิ่งล้างยิ่งดำเลย ดำปีเลยโอเคเดี๋ยวเราจะล้างกัน2น้ำนะครับ น้ำละ300 ครั้งนะครับ เพื่อให้เกิดความสะอาดมากที่สุด หัวไม่มีรั่วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะลองล้างเราจะล้างกัน ให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเรามาดูน้ำที่2ต่อนะครับ ครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็เป็นการล้างน้ำที่2แล้วนะ เรามาดูน้ำที่1ก็ค่อนข้างจะสกปรกนะมีตะกอนดำมากเลยคันนี้ โอเคเดี๋ยวเราล้างน้ำที่2อีก2ครั้งนะครับ2รอบรอบละ150 ครั้งเป็น300 ครั้งนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนล้างน้ำเสร็จนะครับ ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเทสรั่วนะครับฮอนด้าโตโยต้าที่ CNG นะครับคันนี้แก้ไขอาการเครื่องสะดุดแล้ว อันนี้พี่เขามาจากที่ไหนครับพี่
ลำปาง
อ๋อคันนี้มาจากลำปาง ลืมมาจากลำปางนะครับแก้ไขเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเทสรั่วครับ โอเค ไม่มีรั่วแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเทสรถกันต่อ โอเคครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราพาโตโยต้าอัลติส CNG นะครับ มาอยู่ที่
300,000 กว่า
300,000 กว่าแล้วนะครับ คันนี้มากับอาการ เครื่องสะดุดเนี่ย เดี๋ยวผมสอบถามลูกค้า ตอนมาอาการเป็นไงครับลูกค้า
ตอนมากระพือครับ ช่วงรอบเดินเบากระพือ ไม่มีแรงเหยียบอืดๆครับ
ครับ แล้วตอนออกตัวตอนเร่งตอนอะไรเป็นไงบ้างครับ
หลังจากทำแล้วใช่ไหมครับ
ตอนก่อนมาครับก่อนมา
ก่อนมาเร่งเร่งอืดๆครับเร่งรถไม่ค่อยมีแรง
ครับ ตอนนี้หลังจากที่เราแก้ไขแล้วเป็นไงครับ
มา smooth ดีครับเรียบเรียบขึ้นครับ กดตามคันเร่งมา
อาการสะดุดอะไรมีอยู่ไหมครับ
อัตราเร่งดีขึ้นครับ สะดุดไม่มีแล้วครับ เงียบเงียบหายไป
โอเค ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะ
ครับผม
ครับคันนี้ก็มาจากลำปางนะครับ ลูกค้าบอก เป็นไงครับถูกใจไหมครับลูกค้า
ถูกใจมากเลยครับ
ถูกใจมากเลยอ่ะโอเค
ครับผม
ตอนนี้เรา test รถเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะส่งมอบรถลูกค้าให้ไปทดลองใช้งานดู โอเค ขอบคุณมากครับลูกค้า
สวัสดีครับ
โตโยต้าอัลติส CNG นะครับ จากลำปางตอนนี้แก้ไขอาการเครื่องยนต์สะดุด กลับบ้านแล้วเดินทางปลอดภัยครับลูกค้า